VTuber แนะนำตัวให้ทุกคนฟังกันหน่อย จะเริ่มแล้วนะ 3 4 ชื่อว่าอะไร
Fionix
ชื่อเล่นล่ะ
เรียกว่าฟีโอก็ได้นะ
เป็น VTuber แบบไหนกันนะ
ร่างจุติของเทพแห่งกาลเวลา
วันเกิดล่ะ
14 มีนา
อายุเท่าไหร่
พันกว่าปีแหละ
เพศอะไร
เพศชายครับ
สูงเท่าไหร่
3 เซน
มาจากที่ไหนอะ
ห้วงเวลาแสนยาวนาน
มีจุดเด่นอะไรไหม
นี่ไง นี่ไง
งั้นไหนลองเลียนแบบอะไรสักอย่างให้ดูหน่อย ไลฟ์ที่ไหน
บน YouTube
คำทักทาย
สวัสดีพวกเต้านะ
คำบอกลา
bye bye นะ
แฟนอีโมจิ
ตามนี้เลย
ไลฟ์แฮชแท็ก
FioLife
แท็ก fan art
FioFA Art
ชื่อแฟนคลับล่ะ
เต้าก้อน
สีที่ชอบ
ชอบสีขาว
งานอดิเรก
รดน้ำดอกไม้
สิ่งที่ทำได้ดี
อ้อนคนดู
ลองสารภาพรักกับคนดูหน่อยไหม
อยากจะสารภาพรักกับฟีโอต้องผ่านคุณแม่ก่อนนะครับ
อาหารที่ชอบ
ราเมน
เครื่องดื่มที่ชอบ
กาแฟ
หนังสือที่ชอบล่ะ
หนังสือเกี่ยวกับธรรมชาติ
อนิเมะที่ชอบ
เยอะมาก
เกมที่ชอบ
เยอะเหมือนกัน
แนวเพลงที่ชอบ
ชอบทุกแนว
สิ่งที่กลัว
ไม่มี
คนที่ชื่นชอบ
แบบคุณนั่นแหละ
เอ๊ะอยากจะถามอีก แต่ว่าเวลาหมดแล้วฝากอะไรกับคนดูหน่อย
ขอบคุณที่แวะมาหานะ ว่างๆมาหาในไลฟ์บ้างล่ะ ผมจะอยู่ตรงนี้เสมอนะ ไว้เจอกันในไลฟ์หน้านะครับ